สวัสดีแฟนๆทีเด็ดกินเต็มนะครับก็วันอาทิตย์แบบนี้มีฟุตบอลลงสนามกันหลากหลายคู่นะครับเรายังคงอยู่กันที่โปรแกรมทีมชาตินะครับซึ่งจะมีรายการ ยูฟ่า เนชั่นส์ลีกนะครับของทางยุโรปที่น่าจับตามองมากที่สุดนะครับวันนี้ผมคัดมาหลากหลายโปรแกรมนะครับเจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก่อนไปฟังบทวิจารณ์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมไปถึง ไลน์แอดนะครับถ้าอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ แอท พี เค สามสิบสาม นะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบในนั้นเนี่ยจะมีแนวทางของผมเป็นประจำทุกวันนะครับคู่อื่นๆนอกจากเจ็ดคู่นี้ด้วยรวมไปถึงมีกูรูท่านอื่นๆอยู่ด้วยนะครับก็พูดคุยกันสนุกสนานเลยนะครับในนั้นแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ TikTok เฮียเผือกนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับพิมพ์ว่าเฮียเผือกนะครับเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์แล้วก็ปักหมุดอะไรต่างๆไว้ให้นะครับก็จะมีข่าวสารอัปเดตพูดคุยไลฟ์สดกันตลอดนะครับ วันนี้นะครับคู่แรกขออนุญาตมาที่ ยูฟ่า Nations League B กลุ่มที่สองนะครับฟินแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับทีมชาติอังกฤษคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มตรงนะครับฟินแลนด์เนี่ยเป็นทีมอันดับหกสิบสี่ของโลกนะตามอันดับ FIFA Ranking ล่าสุดส่วนฝั่งทีมชาติอังกฤษทีมอันดับสี่ของโลกมาดูผลงานห้านัดหลังสุดของฟินแลนด์กันหน่อยนะครับไม่มีชนะเลยนะแพ้มาถึงสี่เสมอหนึ่งนะครับแล้วก็ Nations League เตะมาเนี่ยแพ้รวดนะครับสำหรับฟินแลนด์ส่วนฝั่งทีมชาติอังกฤษนะครับก็ห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามแพ้สองนะครับเกมล่าสุดไปแพ้กรีกหนึ่งประตูต่อสองคาบ้านตัวเอง มาดู head to head ในการเจอกันนะครับสองทีมนี้เจอกันก็มักจะเป็นอังกฤษที่ทำได้ดีกว่านะครับเจอกันมาห้านัดหลังสุดอังกฤษชนะได้สามนะครับแต่ว่าก็เป็นการชนะที่ไม่ได้ขาดเลยของทีมชาติอังกฤษ มาดูความพร้อมกันหน่อยนะครับฟินแลนด์เนี่ย เกมล่าสุดพวกเขาเล่นในบ้านแพ้คารังให้กับไอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อสองนะครับแพ้มาสามนัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ชนะใครมาห้าเกมแล้วความพร้อมเกมนี้คิดว่าจะไม่ไม่มีปัญหา นักเตะบาดเจ็บรบกวนมาจากเกมนัดแรกนะครับแต่ว่าคิดว่าจะมีความปรับทัพพอสมควรนะครับก็เนื่องจากให้มีการเรียกได้ว่าก็เจอทีมใหญ่อย่างอังกฤษนะครับก็จะเน้นเรื่องความสดเป็นหลักนะครับ พวกตัวหลักๆนะครับกองหน้าก็พวกตีโมปุกกี้นะครับโอลิเวอร์อัลมันนะครับมีมัลติเปโตล่าแล้วก็เยเล่อูโรเน่นะครับก็จะเป็นตัวชูโรงของพวกเขา ส่วนฝั่งทีมชาติอังกฤษของลีคาสลีย์เทรนเนอร์รักษาการเกมล่าสุดช็อกโลกเลยนะครับก็แพ้คารังให้กับกรีกหนึ่งประตูต่อสองแพ้นัดแรกในรอบสามเกมนะครับความพร้อมเกมนี้จะไม่มีบูกาโยซาก้าที่มีปัญหาการบาดเจ็บมาเพิ่มเติมมาจากเกมล่าสุดนะครับส่วนแฮร์รี่เคนแล้วก็แจ็คกีลิต สองแนวรุกที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์จนไม่มีส่วนร่วมในเกมก่อนเกมนี้ยังคงต้องทดสอบความฟิตต่อไป เกมนัดนี้นะครับคิดว่าลีคาสลีย์เนี่ยจะปรับตำแหน่งพอสมควรเลยนะครับเพื่อเพิ่มความสดใสให้กับทีมนะครับพวกตัวสำรองเกมที่แล้วอย่างคายวอลเกอร์มาร์เกฮีคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับโอลิวัตกินวันนี้น่าจะ ได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกันบ้าง คู่นี้นะครับเป็นอังกฤษที่ ดูดีกว่านะครับก็บังคับยิงสองประตูนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยเพิ่งเจอมาเพิ่งเจอกันมาเมื่อเดือนก่อนเลยนะครับซึ่งอังกฤษเนี่ยบทชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์เกมนัดนี้ฟินแลนด์ได้กลับมาเฝ้าหลังบ้างนะครับแต่ว่าฟอร์มแย่ต่อเนื่องแพ้มาสามเกมติดเจอกับอังกฤษที่หงุดหงิดมาด้วยนะครับต้องบอกว่าสิงโตคำรามเนี่ยหงุดหงิดมามากนะครับหลังจากที่แพ้กรีซมาแบบคาบ้านตัวเองวันนี้ อังกฤษของลีคาสตี้พร้อมจัดหนักเพื่อจะแก้แก้ตัวให้ได้อย่างแน่นอนนะครับเกรดบอลทุกอย่างเหนือกว่าอยู่แล้วแล้วก็คิดว่ารูปเกมเนี่ยก็คงเป็นฟินแลนด์ที่เน้นรับแล้วรอโต้อย่างเดียวนะครับดูแล้วต้านไม่ไหวนะครับแพ้มาสามเกมติดแล้วก็ทุกอย่างย่ำแย่สำหรับฟินแลนด์นะครับก็ไม่มี ไม่มีมุมไหนเหลี่ยมมุมไหนที่จะสู้อังกฤษได้นะครับคิดว่าวันนี้อังกฤษโกรธจัดแล้วก็จะเอาชนะฟินแลนด์ไปได้อย่างน้อยๆสองประตูมีแน่นอนนะครับวันนี้ทีมชาติอังกฤษไม่ผิดหวัง มากันที่อีกหนึ่งคู่นะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าจะเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีกรีซจะเจอกับไอร์แลนด์นะครับกรีซเนี่ยปัจจุบันเป็นทีมอันดับสี่สิบแปดของโลกส่วนไอร์แลนด์ทีมอันดับหกสิบสองของโลกกรีซฟอร์มดีมากห้านัดหลังสุดชนะมาสี่เกมติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็รายการเนชั่นส์ลีกชนะมาสามนัดติดเสียแค่ประตูเดียวให้อังกฤษในเกมก่อน ส่วนไอร์แลนด์นะครับก็ถือว่า ฟอร์มเพิ่งเพิ่งมากระเตื้องนะครับเล่นมาเนชั่นส์ลีกเนี่ยเล่นมาสามเกมแพ้สองชนะหนึ่งแล้วก็ชนะนัดล่าสุดด้วยนะครับสำหรับไอร์แลนด์ มาดู head to head ในการเจอกันนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นกรีกที่เอาชนะไอร์แลนด์ได้ถึงสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ไอซ์แลนด์ยังไม่เคยชนะเลย มาดูความพร้อมกันหน่อยนะครับเจ้าบ้านกรีซเนี่ยก็ฮือฮาเลยนะเกมล่าสุดบุกไปเอาชนะอังกฤษมาสองประตูต่อหนึ่งคว้าชัยชนะมาสี่เกมติดต่อกันแล้วนะครับดังนั้นเรื่องของความมั่นใจเนี่ยหายห่วงเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยจำเป็นต้องปรับแนวรับนะครับก็มีหนึ่งตัวนะครับคอนสแตนตินอสคูลิเอลาคิสนะครับเซนเตอร์ฮาฟติดโทษแบนเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับส่วนคอสตาซิมิคราสแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลที่พลาดในเกมก่อนเนี่ยเพราะมีการป่วยเกมนี้ยังคงต้องรอทดสอบความฟิตขณะที่แนวหลักรายอื่นๆยังพร้อมบู๊เหมือนเดิมนะครับนำมาโดยกองกลางกัปตันทีมตัวเก่านะครับมีทาซอส บาคาเซตัสนะครับแล้วก็ เอ่อ มีหนึ่งตัวนะครับก็คือ วาเจลิสพาลิดิสหัวหอกจากเบนฟิก้าทำคนเดียวสองประตูในเกมก่อนที่หักเขี้ยวสิงโตคำรามนะครับเกมนี้ก็พร้อมลงสนาม มาดูทีมเยือนไอร์แลนด์กันบ้างนะครับไอร์แลนด์เนี่ยเกมล่าสุดก็ฟื้นแล้วนะครับชนะฟินแลนด์สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็คว้าชัยนัดแรกในรอบสี่เกมเลยทีเดียวสภาพทีมเกมนี้นะครับไม่มีปัญหาบาดเจ็บเพิ่มเติมแล้วก็คิดว่าจะยึดชุดเดิม ลงสนามต่อเนื่องด้วยเนื่องจากทำผลงานกันได้ดีแล้วนะครับ ก็ตัวดังๆก็นำมาโดย นาธานคอลลินนะครับกองหลังกัปตันทีมนะมีดาราโอเชนะครับแซมมี่สโมดิกนะครับมีจอชคาเลน ร็อบบี้เบรดี้นะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นอีแวนเฟอร์กูสัน คู่นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาเป็นฝั่งกรีกเจ้าบ้านนะครับที่ดูดีกว่าถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กรีกเนี่ยเล่นด้วยความมั่นใจเต็มที่นะครับจากผลงานชนะมาสี่เกมติดแสดงให้เห็นแล้วว่าตอนนี้ผลงานกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นสุดๆนะครับผู้เล่นกำลังมั่นใจสุดๆวันนี้ได้เฝ้ารังด้วยนะครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลก็ถือว่า ทีเด็ดเลยนะเกมล่าสุดในการที่บุกไปเอาชนะอังกฤษได้นะครับส่วนไอริชเนี่ยมาแบบคึกคักพอตัวนะครับหลังจากที่ นัดล่าสุดก็เฮมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเทียบเกรดบอลกันแล้วนาทีนี้ต้องบอกว่าทีมเทพนิยายกรีกเนี่ยดูดีกว่าพอสมควรนะครับก็ลุ้นเบียดชัยชนะคว้าชัยชนะต่อเนื่องเลยนะครับได้เล่นในบ้านด้วยคิดว่าถ้าจะมีผู้ชนะเนี่ยกรีกในบ้านเนี่ยน่าลุ้นมากๆนะครับในเกมนัดนี้เชียร์กรีกเฉือนได้ มาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่นะครับยังอยู่ที่รายการ Nations League B นะครับกลุ่มที่สามก็มาขอมาที่คู่ตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับออสเตรียเจอกับนอร์เวย์ ออสเตรียทีมอันดับยี่สิบสองของโลกจะเจอกับนอร์เวย์ทีมอันดับสี่สิบเจ็ดของโลก มาดูผลงานของเจ้าบ้านออสเตรียกันหน่อยนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งส่วนฝั่งนอร์เวย์ห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ในส่วนของ Head to Head ที่เจอกันนะครับคู่นี้ก็มักจะคู่ขี้สูสีแล้วก็เฉือนกันไม่เกินหนึ่งประตูนะครับ Head to Head ที่เจอกันเนี่ยเป็นเป็นนอร์เวย์เอาห้านัดนะครับเอาชนะออสเตรียไปได้สองนัดนะออสเตรียชนะไปได้นัดหนึ่งแล้วก็เสมอกันอีกสองนัดถือว่าสูสีจริงๆนะครับคู่นี้ มาดูออสเตรียกันหน่อยของราฟลังนิกนะครับเกมล่าสุดก็โชว์ฟอร์มโหดเลยนะถล่มคาซัคสถานมาสี่ประตูต่อศูนย์คว้าชัยนัดแรกในรอบสี่เกมนะครับหลังจากที่ FIFA Day ครั้งก่อนเนี่ยถือว่าฟอร์มแผ่วนะครับสำหรับออสเตรีย ออสเตรียเนี่ย เกมนัดนี้การจัดทัพน่าจะมีการปรับทัพบ้างนะครับโดยเฉพาะแนวรุกที่จะเปิดโอกาสให้ตัวพวก ตัวสำรองในเกมที่แล้วมีโอกาสลงโชว์ฝีเท้าบ้างนะครับส่วนแกนหลักตัวอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับรุ่นใหญ่อย่างมาโกอานาโตวิชก็พร้อมนะครับมีสเตฟานบอชนะครับมีฟิลิปลินฮาร์ดนะรวมไปถึงนิโคลัสไซบอลในแดนกลางนะครับคอนราดไลเมอร์คริสตอฟเบลการ์เนอร์แล้วก็มาเซลซาบิเซอร์ก็พร้อม ส่วนฝั่งนอร์เวย์ผู้มาเยือนเกมล่าสุดนะครับก็ถล่มมาเหมือนกันนะครับถล่มสโลวีเนียมาสามประตูต่อศูนย์นะครับก็คว้าชัยมาสองเกมติดต่อกันความพร้อมเกมนี้นะครับไม่มีปัญหาเพิ่มเติมคิดว่าจะยึดชุดหลักลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับนำมาโดยสตาร์หมายเลขหนึ่งอย่างเออร์ลิงเบลฮาลันที่เกมล่าสุดทำคนเดียวสองประตูในเกมก่อนนะครับรวมไปถึงขาประจำคนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสโตเฟอร์อาร์เยอร์นะครับมีเลโอออสติการ์ดยูเลียนลีเออร์ซันนะครับมีซานเดอร์เบิร์กรวมไปถึงอเล็กซานเดอร์ซอลอส คู่นี้นะครับออสเตรียดูดีกว่านิดๆนะครับ ศูนย์จุดสองห้า แน่นอนว่าออสเตรียได้เปรียบเนื่องจากการเฝ้ารังแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังยังไม่ค่อยนิ่งนะครับก็บทจะดีก็ดีบทจะหายก็ออกทะเลไปเลยนะครับดูตัวอย่างได้จาก FIFA Day ครั้งก่อนนะครับมาเจอกับนอร์เวย์แบบนี้ไม่ง่ายนะครับแม้ว่าจะไม่มีโอเดการ์ดนะทางฝั่งนอร์เวย์แต่ว่าก็ต้องบอกว่าคู่นี้ผมมองว่าเกรดบอลไม่ได้หนีกันมากนะนะครับแล้วก็แม้ว่าออสเตรียเนี่ย FIFA Ranking จะดีกว่าก็ตามเชื่อว่าวันนี้นอร์เวย์มาสู้ได้แบบสนุกนะครับแล้วก็เชื่อว่า มีโอกาสเสมอสูงนะมันเปิดออกมาออสเตรีย ศูนย์จุดสองห้า คู่เนี้ย สู้กันไปอ่ะผมว่าโอกาสเสมอสูงมากๆแต่เรื่องของขุมกำลังเชิงลึกผมยังมองว่าออสเตรียดูดีกว่านะแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วย คือ ถ้าให้ผมมองอ่ะเสมอแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ผมจิ้มผู้ชนะมาทีมนึงนะครับผมขอมองที่ออสเตรียแล้วกันผมคิดว่าหนึ่งได้เล่นในบ้านสองอย่างที่บอกไปว่าขุมกำลังเชิงลึกเรื่องของตัวสำรองเรื่องของเรื่องของมองไปที่ม้านั่งสำรองมันมีผู้เล่นที่มีทีเด็ดทีขาดมากกว่านอร์เวย์ดังนั้นเรื่องของการเปลี่ยนเกมผมขอมองไปที่เจ้าบ้านออสเตรียนะครับก็ถ้าเกิดจะมีผู้ชนะก็ขอเชียร์ออสเตรียนะครับคู่นี้ มากันที่อีกหนึ่งคู่นะครับในกลุ่มเดียวกันแต่ว่าคู่นี้จะเตะกันเร็วนะครับสองทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะก็เป็นเนชั่นส์ลีก บี กลุ่มสามคาซัคสถานจะเจอกับสโลวีเนียนะครับ มาดูคาซัคสถานปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับเอ่อหนึ่งร้อยเก้าของโลกนะส่วนสโลวีเนียอยู่อันดับห้าสิบเอ็ดของโลกคาซัคสถานห้านัดหลังสุดไม่เจอชัยชนะนะครับแพ้ถึงสี่เสมอเกมเดียวส่วนสโลวีเนียห้านัดหลังสุดชนะเกมเดียวเสมอสามนะครับแล้วก็เกมล่าสุดแพ้ ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหมูตีกันก็ว่าได้นะครับ มาดู head to head ในการเจอกันนะครับคู่นี้เจอกันมาสามนัดเป็นสโลวีเนียที่เอาชนะคาซัคสถานได้ทั้งสามนัด แล้วก็เจอกันเมื่อ เร็วๆนี้นะครับเป็นฝั่งสโลวีเนียที่ถล่มคาซัคไปด้วย คู่นี้นะครับมาดู ความพร้อมมาดูขุมกำลังกันสักนิดหนึ่งนะมาดูเรื่องของเกรดบอลกันสักนิดหนึ่งขุมกำลังเนี่ยอาจจะมีชื่อชั้นที่ ไม่ได้ดังสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทั้งคาซัคสถานแล้วก็สโลวีเนียก็พูดถึงความพร้อมโดยรวมแล้วกันนะครับคาซัคเนี่ยได้เล่นในบ้านแต่ดูแล้วฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ไหวนะครับ ก็แพ้มาสองเกมติดซึ่งสองเกมที่แพ้เนี่ยแพ้สโลวีเนียสามประตูต่อศูนย์เนชั่นส์ลีกพักเบรกฟีฟ่าหนก่อน นะแล้วก็ล่าสุดแพ้ออสเตรียศูนย์ประตูต่อสี่ซึ่งเป็นการเยือนทั้งคู่วันนี้ดีหน่อยได้เล่นในบ้านนะครับ ส่วนสโลวีเนียสโลวีเนียเกมล่าสุดแพ้นอร์เวย์ในเกมเยือนศูนย์ประตูต่อสามถ้าเทียบเกรดบอลกันแล้วสโลวีเนียดูดีกว่านะครับสโลวีเนียดูดีกว่าพอสมควรเลยก็ เพิ่งเจอกันมาเดือนที่แล้วในในในการฟีฟ่าเดย์หนก่อนอ่ะมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสโลวีเนียถล่มเออคาซักไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์แต่เกมเนี้ยมันแตกต่างกันตรงที่ว่าสโลวีเนียต้องเป็นคนผู้มาเยือนบ้างซึ่งอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่เชื่อว่าศักยภาพของสโลวีเนียเนี่ยจะดีพอที่จะเอาชนะคาซัคสถานไปได้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาเป็นสโลวีเนียเนี่ย choice โจทย์ก็คือต้องการแค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะครับถ้าสองประตูก็จะดีหน่อยแต่เชื่อว่าวันนี้สโลวีเนียจะชนะขาดได้สองประตูนะครับจากเกรดบอลที่ค่อนข้างเหนือกว่าแล้วก็ ฟอร์มการเล่นที่หวังที่จะแก้ตัวนะครับก็วันนี้คู่นี้ก็ค่อนข้างแบเบอร์นะผมมองว่าสโลวีเนียชนะคาซักได้แบบไม่ได้ยากเย็นนะครับอาจจะมาเยือนแค่แค่แค่มาเยือนแล้วต้องต้องอาจจะเหนื่อยเรื่องของการเดินทางนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์สโลวีเนีย กันที่ระดับสโมสรกันบ้างนะครับมากันที่สเปนนะเชกุนด้าสเปนนะครับลีกรองของสเปนวันนี้มีบิ๊กแมตช์เลยนะครับจ่าฝูงลาซิ่งซานตานเดจะเปิดบ้านเจอกับเลบันเต้ทีมอันดับสามนะครับทีมอันดับสี่นะขออภัย มาดูลาซิ่งซานตานเดนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของพวกเขา ดีเลยนะครับแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ชนะมาถึงสี่นัด ส่วนฝั่งเลบันเต้ห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้เกมเดียวเหมือนกันนะครับเสมอหนึ่ง ดู head to head ในการเจอกันนะครับคู่นี้เจอกันมาห้านัดเนี่ยเป็นซานตันเดเอาชนะไปได้สองนัดเลบันเต้ชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับแล้วก็อีกสองนัดเป็นการเสมอกันก็ถือว่าเป็นลาซิ่งซานตันเดที่อาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ มาดูเจ้าบ้านกันหน่อยนะครับความพร้อมเนี่ยลาซิ่งซานตันเดอย่างที่บอกไปนะครับเป็นจ่าฝูงนะแข่งแปดนัดมีสิบเจ็ดคะแนนนะครับก็นำเป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆอยู่ของเชกุด้าสเปนนะก็ลาซิ่งซานตันเดเกมล่าสุดบุกไปเอาชนะซาราโกซ่ามาสามประตูต่อสองแบบสุดมันเลยนะครับมีห้าประตูเกมนี้ความพร้อมก็ผู้เล่นตัวหลักๆยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวรุกอย่างอังเดลมาตินนะครับยิงไปหกเม็ดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นแนวรุกคนสำคัญของพวกเขานะครับจะประสานงานร่วมกับอินดิโก วิเซนเต้นะครับที่ลงเป็นประจำแล้วก็มีตัวต่างชาติอย่างคามาร่านะครับแดนกลางมีอินดิโกซานมาซ่านะครับคอยเป็นตัวคุมเกม ฝั่งเลบันเต้ผู้มาเยือนนะครับปัจจุบันก็แต้มเท่าอันดับสามนะครับก็มีสิบห้าแต้มนะครับก็แต่ว่าลูกได้เสียเป็นรองนะก็ถือว่าอยู่อันดับสามอันดับสี่พูดได้หมดนะครับเกมล่าสุดเลบันเต้เสมอนะครับก็เสมอในบ้านนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครมาสองเกมติดย้อนกลับไปเนี่ยชนะอเมริยามาสี่ประตูต่อสอง เลบันเต้ ก็ เกมนี้นะครับต้องเป็นผู้มาเยือน ก็ถือว่าหนักนะเพราะว่าเป็นการเยือนทีมจ่าฝูงนะครับแต่เรื่องของคลาสบอลเนี่ยผมมองว่าไม่ได้ห่างกันนะ มาดูความพร้อมของเลบันเต้นะครับกองเอ่อพวกตัวหลักๆทั้งหลายของพวกเขานะครับแนวรุกมีอีวานโรเมโรนะครับที่ลงสนามกันเป็นประจำนะครับแล้วก็มีพวกโจเซ่หลุยมอราเลสนะครับยิงไปสามประตูแล้วนะครับมีคาร์ลอสอาวาเลสนะครับก็ยิงไปสามประตูแล้วเช่นกันนะครับมี โอเลโอเลนะครับก็ลงสนามกันอย่างต่อเนื่องนะเป็นประจำแดนกลางนะครับนี้นะครับเป็นเจ้าบ้านจ่าฝูงลาซิ่งซานตันเดดูดีกว่า ศูนย์จุดสองห้า ก็พอๆกันเลยคู่นี้นะครับน่าจะสนุกสูสีแน่นอนลาซิ่งซานตันเดเนี่ยคว้าชัยก็กลับมาเชื่อมั่นได้ทันทีหลังจากที่สะดุดแพ้นัดแรก จากซีเอ่อในซีซั่นนี้นะครับด้วยการแพ้ เอ่อกาตาเคน่าหนึ่งประตูต่อสองแต่เกมล่าสุดก็กลับมาเอาชนะซาราโกซ่าได้สามประตูต่อสองนะครับแต่ว่าเกมรับก็ยังคงมีปัญหานะผมมองว่าซานตันเดนะครับจ่าฝูงเกมรับมีปัญหาส่วนเลบันเต้เนี่ยไม่ง่ายนะเพราะว่าต้องมาเยือนนะครับแล้วก็เพิ่งปาป่าชัยครั้งเดียวในฤดูกาลมาด้วยก็ถือว่าสูสีแล้วก็เป็นบิ๊กแมตช์ของเชกุน่าสเปนนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะออกได้สามหน้าแล้วก็มีโอกาสแบ่งแต้มกันสูงมากๆดังนั้นคู่นี้เนี่ยออกได้สามหน้าเลยนะครับเลือกเชียร์ได้หมดแต่ว่าผมยังมองว่าถ้าเปิดออกมาแบบนี้นะก็เชียร์ผู้มาเยือนเลบันเต้คิดว่ามีแต้มกลับบ้านนะครับ มากันที่เอเชียของเราบ้างนะครับฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่นนะเลอแวงคัพนะครับเป็นเกมนัดที่สองแล้วนะครับก็แข่งกันบ่ายโมงทั้งสองคู่เป็นรอบรองชนะเลิศทั้งสองคู่นะครับน่าติดตามทั้งสองคู่เลย มาดูคู่นี้กันก่อนนะครับนาโกย่าแกมปัสจะเปิดบ้านเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับซึ่งผลเกมแรกเนี่ยเป็นนาโกย่าที่บุกไปเอาชนะได้ถึงบ้านมารินอสสามประตูต่อหนึ่งมาดูนาโกย่าแกมปัสนะครับห้านัดหลังสุดแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะชนะสี่นะครับส่วน เอฟ มารินอสผลงานไม่ดีนะครับแพ้มาสองเกมติดจากห้านัดหลังสุด ก็มาดูนาโกย่ามาดู head to head กันสักสักนิดนึงนะครับเจอกันมาห้านัดหลังสุดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เสมอกันสองนัดนะครับแล้วก็เป็นนาโกย่าเอาชนะได้สองนัดนะมีมารินอสชนะได้หนึ่งนัดนะครับก็เป็นการชนะสองเกมติดต่อกันที่นาโกย่ามีชัยชนะเหนือมารินอสนะครับในเกม เจ ลีกด้วยที่เล่นในบ้านแล้วก็เกมบอลถ้วยนี้ที่ไปเยือนคราวก่อนนะครับที่บุกชนะได้สามประตูต่อหนึ่งนาโกย่าแกมปัสเนี่ยตัวหลักๆของพวกเขานะครับวันนี้ก็อาจจะมีการ rotation นะแต่ว่าพวกตัวต่างชาติอย่างแพทริกนะครับก็อาจจะได้ลงสนามนะครับรวมไปถึงตัวเก๋านะแพทริกก็สามสิบหกนะมีตัวเก๋าอย่างนาไกนะครับก็สามสิบห้านะครับก็เป็นโอกาสนะครับรวมไปถึงพวกตัวดาวรุ่งต่างๆของทีมนะครับก็มีโอกาสลงสนามกันด้วยนะครับแต่ว่าตัวหลักๆของพวกเขาเนี่ยก็จะมีพวกอย่างที่บอกไปสองตัวในแดนหน้านะครับแล้วก็กองกลางตัวเก่าก็มีอินากากินะครับรวมไปถึงมัตสุอินะครับ ส่วนฝั่งของมารินอสต้องบอกว่าปีนี้ฟอร์มไม่ดีนะเกมที่แล้วก็เปิดบ้านพลาดท่าแพ้นาโกย่ามานะครับแนวรุกก็นำมาโดยสองตัวบราซิลนะมีเอเดซันโลเปสนะครับแล้วก็มีเอเบอร์ มียานมาเตอุสนะครับก็เป็นสามตัวบราซิลเลยนะครับส่วนตัวญี่ปุ่นก็จะมีพวก อุอินากะนะครับแล้วก็มีพวก มิยาอิชินะครับในแนวรุก คู่นี้นะครับก็ยังคงเป็นฝั่งนาโกย่าแกมปัสเจ้าบ้านนะดูดีกว่าเหลื่อมๆนะครับ ศูนย์จุดสองห้า แน่นอนผมว่าเกมนัดที่สองเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากกว่าเกมนัดแรกนะครับเพราะว่าเกมนัดที่สองเนี่ยมันรู้มันรู้สกอร์กันละรู้แบบแผนกันละว่าต้องเล่นยังไงนะครับซึ่งนาโกย่าเนี่ยมีตุนไว้สามประตูต่อหนึ่งตุนไว้เนี่ยผลต่างสองประตูดังนั้นเล่นสบายแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยมารินอสบังคับ บังคับเปิดเกมนะครับแล้วก็ผมมองว่าเปิดเกมแบบนี้มารินอสมีโอกาสโดนเพิ่มด้วยเพราะว่าเจลีกเนี่ยมาตรฐานมันไม่ได้หนีกันเลยนะครับดังนั้นคู่นี้ไม่คิดมากนะครับเชียร์นาโกย่าแกมปัสคิดว่าจะฝังมารินอสแล้วก็เข้าชิงชนะเลิศได้ในที่สุด มากันที่คู่สุดท้ายนะครับคาวาซากิฟอนตาเล่นะบ่ายโมงเหมือนกันนะครับจะเจอกับอาบิเร็กซ์นิกาตะ คู่นี้เกมนัดแรกเนี่ยมีการถล่มทลายกันเกิดขึ้น นะแล้วก็ อาจจะพลิกล็อกพอสมควรด้วยนะครับเกมนัดแรกที่อาบิเล็กซ์นิกาตะเนี่ยได้เล่นในบ้านนะเปิดบ้านถล่มฟอนตาเล่ไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะ นะครับถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆฟอนตาเล่นะครับห้านัดหลังสุด ชนะสองแพ้สามนะครับส่วนอาบิเล็กนิกาตะในห้านัดหลังสุดแพ้ถึงสี่นัดแล้วก็มาชนะในเกมล่าสุดกับฟอนตาเล่นี่แหละนะครับ มาดู Head to head นะครับ head to head ในการเจอกันระหว่างสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจอกันมาห้านัดเนี่ยก็ต่างฝ่ายเอาต่างเอาชนะไปได้ทีมละสองนัดนะครับแล้วก็เสมอกันหนึ่งนัดถือว่าคู่ขี้สูสีกันมากฟอนตาเล่เนี่ยจริงๆแล้วนะครับก็เกมก่อนที่ก่อนที่จะมาเล่นบอลถ้วยเนี่ยเลอแวงคัพเนี่ยก่อนที่จะมาแพ้อาเบเรกนิงาตะในในในเกมก่อนเนี่ย พวกเขาเล่นใน เจ ลีกเนี่ยเอาชนะมาสี่ประตูต่อหนึ่งนะแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยใน เจ ลีกดูดีกว่าด้วยนะครับแต่ว่าพอไป rotation เนี่ยในบอลถ้วยเนี่ยแพ้ยับเลยนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านแน่นอนถ้าเกิดหวังจะเข้าชิง <laughs> ต้องยิงอย่างน้อยๆสามประตูนะครับก็ถือถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็ฟุตบอลลูกกลมๆนะครับมันก็เป็นไปได้หมดนะก็วันนี้ผมมองว่ามาเน้นนะครับมาเน้นนะสำหรับสำหรับเจ้าบ้านฟอนตาเล่นะครับตัวหลักๆนะครับก็จะมีพวกตัวต่างชาตินะตัวบราซิลอย่างอาริซอนนะครับในกองหน้านะแล้วก็มีพวก มาชินโยนะครับมีตัวหลักอย่างตัวเก่าตัวเก่านะครับยูโคบายาชิก็ยังอยู่นะครับมียามาดะนะครับในแนวรุก กองกลางขยับมาหน่อยนะครับมี วากิสกะนะมีพวกเซเซกาวะนะครับก็ วันนี้ผมมองว่า เล่นต่อหน้าแฟนบอลยังไงก็ต้องเน้นแม้ว่าโอกาสเข้ารอบจะลิบหลี่ก็ตามส่วนฝั่งผู้มาเยือนอาวิเล็กนิงาตะนะครับก่อนหน้าที่จะมาชนะเปิดบ้านเอาชนะคาวาซากิฟอนตาเล่ในเกมนัดก่อนในเลอแบงคัพเนี่ย แพ้ในเจลีกมาสี่เกมติดต่อกันนะครับก็พลิกล็อกนะผมมองว่าพลิกล็อกอ่ะเกมเกมเกมนัดก่อนนะครับที่ยิงฟอนตาเล่ไปถึงสี่ลูกเนี่ยนะเกมนัดนี้ต้องเป็นฝ่ายมาเยือนนะครับผมมองว่าพวกเขาเนี่ย ก้าวขาเข้าไปเข้าชิงชนะเลิศเนี่ยไปไปแทบจะ หนึ่งเก้าละนะครับหนึ่งเก้าละต้องการอีกแค่หนึ่งเก้าแค่ยันสกอร์ให้อยู่นะครับตัวหลักพวกเขาก็ยังอยู่กันครบนะตัวบราซิลมีดานิโลโกเมสนะครับมี นากากุระนะครับตัวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีทานิกุชินะครับก็เป็นแกนหลักของพวกเขาในแนวรุก คู่นี้เป็นฝั่งฟอนตาเล่ดูดีกว่า ศูนย์จุดสองห้า นะครับเหลื่อมๆก็แน่นอนว่าฟอนตาเล่ต้องการสามประตูเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ได้เปรียบเนื่องจากได้เล่นในบ้านแต่ว่าเสียเปรียบมากๆเรื่องของผลสกอร์ที่ออกไปแพ้มาในเกมแรกวันนี้ผมมองว่าเจ้าบ้านฟอนตาเล่ดูดีกว่าแล้วก็จะเน้นละนะในเกมนัดนี้นะครับ ก็ โจทย์ของฟอนตาเล่ก็คือต้องการแค่ประตูเดียวเท่านั้นผมมองว่าวันนี้ฟอนตาเล่จะชนะได้แต่ว่าคงจะเรื่องของการเข้าชิงชนะเลิศคงจะยากลำบากนะครับก็คู่นี้เชียร์ฟอนตาเล่นะครับก็เก็บชัยชนะในบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นฟุตบอลประจำวันนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอีกหนึ่งรอบแล้วก็เข้ามาเป็นกลุ่มครอบครัวเดียวกับเรานะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แอท พี เค สามสิบสาม นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางการติดตามช่อง TikTok ของผมเองนะครับเฮียเผือกนะครับก็จะมีคอนเทนต์มีข่าวมีการวิเคราะห์ฟุตบอลไปในตัวนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามกันไว้ด้วยเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ